สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราพาซูโม่มาเที่ยวที่คาเฟ่เครื่องบินนะ นี่นะฮะอยู่ถนนเส้น สามสามหนึ่ง นะครับชลบุรีระยอง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับของพื้นที่คาเฟ่นะ มีเครื่องบินหลายลำเลยนะฮะอันนี้จะเป็นเครื่องบิน อันนี้จะมีเฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างหลังนะอยู่นู่นเลยแล้วก็มีรูปทหารด้วย อันนี้เป็นเครื่องบินสีเหลืองนะ ตอนนี้นะครับเราจะขึ้นไปคาเฟ่ลำใหญ่อันนี้นะฮะข้างบนเครื่องบินนี้จะมีร้านอาหารข้างบนนะครับไปเราไปเลย ปาซูโม่ปะ ตามพ่อมา นี่ครับลำใหญ่มากเลยเพื่อนๆ เราจะไปดูข้างบนกันนะว่ามีอะไรบ้างนะเพื่อนนะ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องบินในยุคสงครามโลกนะเพื่อนนะ นี่ตอนนี้ซูโม่กำลังเดินขึ้นไปบนเครื่องบินนะเพื่อนนะนี่เลย เครื่องบินที่ลำใหญ่มากเลยเพื่อนคาเฟ่ที่นี่ เดี๋ยวระวังนะลูกนะระวังตกนะ เนี่ยทรงผมซูโม่โคตรเท่เลย อ่าเข้าไปข้างในมีอะไรเอ่ย นี่ฮะก็จะเป็น
ขออนุญาตค่ะลูกค้าท่านใดนะคะที่ถือเครื่องดื่มหมายเลขแปดสิบห้าและแปดสิบหกเชิญมารับเครื่องดื่มได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะขอบคุณค่ะ
โซนที่นั่งนะฮะ มีเค้กด้วย มีเค้กน่ากินเลย แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนคาเฟ่นะเพื่อนนะเป็นสั่งพวกเครื่องดื่มต่างๆนะเพื่อนนะ แล้วก็มีโซนนั่ง ข้างในด้วย ไปดูโซนฝั่งนี้กันนะฮะว่าเป็นโซนอะไร อ๋อมีโซนห้องกัปตันนะเพื่อนนะ ซูโม่ตามมาเลย นี่นะ เราจะไปเดินไปดูห้องนักบินกันนะครับห้องกัปตันนักบินกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะเพื่อนนะซูโม่ตามพ่อมาเลยลูก นี่ เข้ามา นี่ไงครับห้องกัปตัน ว้าวมีปุ่มอะไรเยอะแยะมากมายเลย นี่ฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศในห้องนักบินนะเพื่อนนะนี่เราจะให้ดูนะครับ
ขอถ่ายรูปกับพี่นี่ก่อน
นี่ไงซูโม่วันนี้ซูโม่ไม่ได้แต่งชุดนักบินมานะเพื่อนนะ อันนี้ก็จะเป เป็นห้องของนักบินนะเพื่อนนะ เขาน่าจะซื้อเครื่องบินที่ปลดประจำการมามาทำคาเฟ่ เนี่ยอันนี้มันปุ่มอะไรบ้างอะโมเอ้ยทำไมมันเยอะจัง ปุ่มอะไรลูก เนี่ยมันเยอะแยะมากมายไปเลยเนาะ
เหมือนน้ำ
อืม อืมซูโม่สตาร์ทเครื่องบินดิขับเครื่องบินเป็นไหม นี่ชุด control น่าจะเอาออกไปแล้วนะเพื่อนนะ นี่ซูโม่นั่งเบาะดิ นั่งเบาะนี่เลย ขึ้นมานั่งได้ไหม ตอนนี้ซูโม่ก็เป็นนักบินเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนะแต่ว่าชุดไม่ได้ใส่มาเนี่ยซูโม่จะทำการอ่าบินเครื่องบินลำนี้นะครับแล้วก็พาไปเที่ยวกันโอ้ นี่เลยมีเรดาร์ อ้าว นี่จะเป็นถนนโอ้มันก็จะมองๆหน่อยนะ มองเห็นถนนข้างนอกด้วยเห็นเฮลิคอปเตอร์ด้วยลำหนึ่งตรงนี้ ฝั่งนี้มีรถดับเพลิงด้วยเพื่อน นี่ไงรถดับเพลิงสีแดง ไหนมีคอปเตอร์ด้วยโอ้ไปดูคอปเตอร์ไหม ไปเปล่า
ไป
นี่ฝั่งนี้ก็มีเครื่องบินลำเล็กนะเพื่อนนะ โอ้ เครื่องบินเยอะมากเลยเพื่อนๆนี่ไง อันนี้ของเล่นเด็ก
นั้น
อันนี้เครื่องบินเล็ก เนี่ยมาเรามาดูเฮลิคอปเตอร์ตรงนี้ไหม เราไปดูใกล้ๆดีกว่าปะ ไปไหม
น้ำเครื่องบินกว่า
เล่นเครื่องบินก่อนมันร้อนนะ <coughs> มันร้อนนะลูกนะ เราไปดูเฮลิคอปเตอร์ดีกว่าปะ ปะ ตามพ่อมาเลย เนี่ยนี่เป็นเครื่องบินลำเล็กเหมือนเครื่องบินทหารเลย ขึ้นไม่ได้ลูกอันนี้เขาปิดไว้ลำนี้เขาปิดไว้ เนี่ยลำนี้เขาปิดไว้นะ มีเครื่องยนต์มันด้วย โอ้ดูดิดูเครื่องเจ็ตมันฮะ อันนี้เป็นเครื่องเจ็ตของเครื่องบินนะเพื่อนนะ เบ้อเร่อเฮ้อเลยโคตรใหญ่เลยเพื่อน อืม อันนี้จะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะเพื่อนนะ นี่เฮลิคอปเตอร์ทหารนะเพื่อน ว้าว อันนี้ก็เป็นเครื่องบินแอร์บัสลำใหญ่เหมือนกันนะเพื่อนนะ เป็นลำใหญ่ลำที่เราขึ้นมาเมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้น นู่นฮะเป็นลายสีน้ำเงินสีแดงตรงนู้นที่เราเดินมา อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง นี่อันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ทหารนะเพื่อน ดูด้านในได้ไหมอ่ะ อันนี้เขาน่าจะไม่ให้ขึ้นนะ อยู่สูงเลย นี่เป็นเครื่องบินทหาร ครับ โอ้ อันนี้เป็นเครื่องบินรบ ของญี่ปุ่นมะเนี่ย เครื่องบินเครื่องบินสมัยสงครามโลกญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยเนี่ยเป็นลายธงชาติญี่ปุ่นด้วย นี่เป็นรถของเด็กเล่น อืม เป็นเครื่องบินรบสมัยเก่านั่นเพื่อนนะ มีเครื่องยนต์มันด้วยนี่ ว้าว ขึ้นได้ไหมเนี่ย มีรถปั่นสามล้อด้วย นี่ไงโม่ขึ้นได้อยู่เนี่ย แต่เขาโอ้มัน ข้างในมันพังหมดแล้วเพื่อน ดูสิ นี่เป็นข้างในข้างในเครื่องบินรบสมัยแต่ก่อน เนี่ย นี่เป็นหลังคามัน เก้าอี้นั่งเขาน่าจะเอาออกแล้วเหลือแต่เก้าอี้เก้าอี้สำรองมานั่งเล่นเฉยๆเนี่ยสมัยก่อนเครื่องบินสมัยก่อนก็จะเป็นหน้าปัดก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนนะจะต่างจากเครื่องบินลำใหญ่ที่เราไปเมื่อกี้ที่มีปุ่มอะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนมีเยอะแยะเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบปุ่มน้อยๆหน่อยนะเพื่อนนะ ไป อุ้ยฝั่งนู้นก็มีอีกลำหนึ่งนู่นนะเครื่องบินญี่ปุ่น เครื่องบินรบญี่ปุ่นเล็กอยู่ฝั่งนู้นเลย ไกลเลย มีเรือรบด้วย ไปดูเรือระวังรถด้วยลูกนะรถกำลังวิ่งมา ต้องวิ่งมาตรงนี้ลูกอ่าเข้ามาแอบๆนะ ครับ โอ้โม่นี่ไงเครื่องเจ็ตของเครื่องบินโม่ นี่ไงเครื่องยนต์ของเครื่องบินจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนะ นี่ไงนี่เป็นเครื่องเจ็ตของเครื่องบิน เครื่องเบ้อเร่อเลย เนี่ย ที่มันอยู่ตรงปีกเครื่องบินนะเพื่อนๆนะเป็นเครื่องยนต์ของมัน จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนะ โอ้ยมันใหญ่มากเลยอะ คนเราเก่งมากเลยสามารถสร้างเครื่องบินได้เนี่ย แล้วก็จะมีล้ออันนี้ล้อเขาจะเก็บไว้ตรงนี้นะล้อของเก่าเขาถอดออก ซูโม่ไปไหนแล้วเนี่ย ซูโม่ รอพ่อด้วย ไหน มีทหารถือปืนด้วยสามนาย เนี่ย โม่โม่เห็นเรือทหารไหม อันนี้จะเป็นเรือของทหารนะเพื่อนนะ ธงสหรัฐอเมริกา โอ้นี่ไงอีกลำหนึ่งเครื่องบินรบ ครับ เรือรบ มันขึ้นได้นะเนี่ย นี่มีบันไดอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่าขึ้นได้หรือเปล่าลองลองขึ้นไปดูดิมีอะไร อุ้ยกลัวมันหล่นมากเลยนะเพื่อน โอ้ข้างในก็ไม่มีอะไรนะ เนี่ยเป็นที่นั่งเฉยๆนะเพื่อนนะแล้วก็ข้างในเป็นห้องโดยสาร เนี่ยนี่เป็นข้างบนเรือนะเพื่อนนะ ไป เอาลงไปโม่ พ่อจะลงแล้ว เราไปดูเฮลิคอปเตอร์ลำนู้นไหม นี่นะ อันนี้ก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ของทหารอีกลำหนึ่งนะเพื่อนนะ แล้วก็มีเครื่องบินอันนี้อีกลำหนึ่ง เป็นรถทหาร เนี่ยบินจริงโม่กำลังบินอยู่น่ะ นี่ไงเราเจอเครื่องบินอีกลำหนึ่งกำลังบินอยู่ ว้าว บินไปแล้ว หายแล้วไป อันนี้น่าจะเป็น รถลากนะฮะรถลากเครื่องบินให้ให้ออกไปสนามบินนะเพื่อนนะนี่จะเป็นรถคันนี้ที่ใช้ลาก ลากล้อลากล้อตรงนี้นะเพื่อนนะ ก็จะลากเข้าสู่สนามบินนะเพื่อน อันนี้เป็นซุ้มล้อของเครื่องบิน นี่ดูข้างในดิ โอ้ นี่คือซุ้มล้อของเครื่องบินนะเพื่อนนะ อยู่ใต้อุโมงค์ล้อ เนี่ย ปะ น่าจะ เฮ้ยมีโมมีคิงคองด้วย คิงคองอยู่บนภูเขา นี่ไง ซูโม่มาดูคิงคองนู่น ยักษ์ไอ้ลิงคิงคอง เบลอเลย เห็นไหม ใครเคยดูหนัง เกี่ยวกับโจรสลัดบ้างเพื่อนๆเนี่ยจะรู้จักกัปตันแจ็คสเปโร่นะที่อยู่ที่บังคับเรืออยู่ข้างบน เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นคิงคองกับไดโนเสาร์บนเครื่องบิน อาซูโม่มาไปหาแม่กันปะ นี่เราก็เดินมาไกลนะเพื่อน เดินมาไกล อะไรนะ
ตรงนั้น
มีอะไร
มีก็มี
เออมีมีเครื่องบิน เป็นเครื่องบินลำสีส้มนั้นเพื่อนนะเครื่องบินลำเล็ก และก็โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่ขายสินค้าเกี่ยวกับการเดินป่าสินค้าเกี่ยวกับทหารนะเนี่ยก็จะมีชุดนักบินของขับเครื่องบินรบด้วยนะเพื่อนนะจะเป็นชุดประมาณนี้นะเพื่อน นี่ก็จะมีรองเท้าทหาร มีเสื้อผ้าต่างๆนะสามารถมา อ่าเลือกซื้อเลือกหากันได้นะเพื่อนนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นกล่องสัมภาระเกี่ยวกับพวกอาวุธนะเพื่อนเนี่ยของทหาร ตอนนี้เค้กกับน้ำเราก็มาแล้วนะครับนี่น่ากินมากๆเลย ซูโม่เปิดก่อนเลยอร่อยไหม อร่อยไหม
เอาจอย
อ๋อหนูกินอะไรเนี่ยเค้กอะไรเอ่ย อืมนี่เค้กอะไรเอ่ย
ไม่ได้
มีสตรอเบอรี่ด้วยว้าว
เมียน้ำเนี่ย
มีบลูเบอรี่ด้วย
เมียน้ำเลย
อันนั้นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นซอส
ดอน
ซอสสตรอเบอรี่ กินดูอร่อยไหม
คือปะ
อร่อยไหม
ยอย
คนนี้กินไหม กินเปล่า กินไหม โอเคนะเพื่อนตอนนี้เราก็เที่ยวชมอ่าเครื่องบินเนี่ยจนรอบสนามแล้วนะเพื่อนนะ จะบอกว่าทั้งร้อนทั้งเหนื่อยเลยนะเพื่อนนะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดติดตามช่องซูโม่ด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบา
บาย
ย สวัสดีครับด้วย
ครับ